กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะวันนี้เอา เครื่องรางมาให้ชมกันนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นมีเขี้ยวเสือมีมีดหลวงพ่อเดิม นะครับ มาให้ชมกันนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปสั้นๆนะเดี๋ยวมาชม เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นะครับเป็นเขี้ยว นะครับนี่ นะครับ ให้ดูโดยรอบครับดูโดยรอบนะครับเขี้ยวต้องมีรอยลั่นอย่างนี้ครับนี่ รอยจานนะครับ สภาพใช้ครับตรงนี้สภาพใช้ นี่ ทีแรกว่าจะไปเนื้อเหมือนเทียนนะครับ เหมือนเทียนเลย ครับเหมือนเทียนเลย มีจานครบครับจานครบ นะเขี้ยวปลายเขี้ยวนะครับปลายเขี้ยว ตัวก็ประมาณนี้ครับ นะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ มีจานครบครับ เสือหุบปากนะครับหลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน นี่ครับ มีรอยลั่น จานสวยนะครับ จานสวยนะครับ ใครชื่นชอบทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามา นี่ โอเคนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆเอามาดูนี่ครับ นะครับ เขี้ยว นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเขี้ยว เสือหรือเขี้ยวหมีแน่ นะครับเลี่ยมมาแบบนี้นะครับเลี่ยมมาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวลองถอดดูนะ ถอดดูนะครับว่าถอด นี่ อ้าวถอดได้นะครับ ครับ เหลืองฉ่ำนะครับสภาพใช้เหมือนกัน นี่สภาพใช้นะครับเขี้ยวแท้นะครับ เขี้ยวแท้เลยนะครับ นี่ ผมดูแล้วน่าจะเป็นเขี้ยวเสือ นะเขี้ยวเสือ น่าจะเป็นศิลป์หลวงพ่อนกครับ หลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับ นะ เขี้ยวเต็มนะครับเขี้ยวใหญ่ ใครชอบครับทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ ครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เขี้ยวสวยนะครับ เลี่ยมเงินนะครับเนี่ย เจ้าของเลี่ยมมาแบบนี้นะครับ นี่ ได้มาแบบนี้นะครับ อันนี้เลี่ยมเงินเลี่ยมเงิน นะ โอเคนะครับเผื่อมี ท่านใดชื่นชอบนะครับ มาดูนี่ครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามงาฝักงา ฝักนี่เป็น ชูชก ชูชกฤาษีฤาษี ครับฤาษีนะครับด้ามเป็นฤาษี นะครับ นี่ งาฉ่ำนะครับ สภาพใช้ นี่ครับดูใบครับ ตอกลึกมากครับตอกลึก สวยครับ ครับเก่าครับดูครับ เอาคนชอบคนใช่นะครับนะ คนพร้อมปิดนะครับ คนพร้อมปิด เอาคนพร้อมปิดนะครับ ราคาแบ่งปันทุกชิ้นนะครับ วันนี้มี3ชิ้นมาให้ชมกันเป็นเครื่องรางนะครับเป็นเครื่องราง นะครับเป็นเครื่องราง นี่ ด้ามสวยนะครับ เป็นงานะครับเป็นงา โอเคนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 0889595294 นะครับ โทรได้24ชั่วโมงนะครับแอดไลน์ก็ e5577 นะครับ วันนี้ผมสัน.บางคลานไปก่อนครับสวัสดีครับ